คุณเคยคิดไหมว่าการแต่งงานอาจซ่อนความลับที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต ลูกสะใภ้ที่ต้องแต่งกับพ่อผัวหลังผ่านไปเพียง10 วัน เธอกลับค้นพบสิ่งที่ทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เสียงกระซิบยามค่ำคืน เงาลึกลับในบ้าน และความจริงสุดช็อกที่ไม่มีใครอยากเชื่อ เรื่องราวนี้จะทำให้คุณขนลุกและอยากรู้จนถึงวินาทีสุดท้าย ลูกสะใภ้สาวเพิ่งแต่งงานใหม่ ในงานเลี้ยงแต่งงานเธอยังรู้สึกเหมือนฝัน เพราะเจ้าบ่าวของเธอไม่ใช่ชายหนุ่มแต่เป็นพ่อของเขาเอง เสียงกระซิบของแขกดังแผ่วในห้องจัดเลี้ยง สายตาหลายคู่มองมาอย่างประหลาด เธอแสร้งยิ้มแม้หัวใจสั่นระรัว 10 วันต่อมาหลังพิธีจบสิ้น บ้านหลังใหญ่ของพ่อผัวเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าๆ ทุกเช้าเธอตื่นขึ้นพร้อมกลิ่นธูปแปลกๆ กลิ่นคละคลุ้งจนรู้สึกอึดอัด เสียงสวดมนต์เบาๆดังจากห้องใต้บันได เธอพยายามไม่สนใจ แต่ยิ่งวันเสียงยิ่งดังชัด เหมือนใครกำลังภาวนาเพื่อผูกพันใครสักคน คืนหนึ่งฝนตกหนัก ฟ้าผ่าจนบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน เธอสะดุ้งตื่นเห็นแสงไฟสลัวลอดออกมาจากประตูห้องใต้บันได หัวใจเต้นแรง เธอก้าวช้าๆลงไปข้างล่าง พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาดทุกย่างก้าว เมื่อมือแตะลูกบิด กลิ่นธูปก็พุ่งแรงขึ้นจนน้ำตาไหล เธอผลักประตูเบาๆ ภาพตรงหน้าทำให้เธอแทบหยุดหายใจ กลางห้องมืดมีโต๊ะไม้เก่า บนโต๊ะวางภาพถ่ายของเธอในชุดเจ้าสาว รอบๆภาพถ่ายมีสายสิญจน์พันไว้แน่น เทียนสีแดงสว่างวาบ หยดน้ำตาเทียนไหลเป็นทางยาวเหมือนเลือด ข้างๆโต๊ะมีตู้ไม้โบราณ บานตู้ปิดไม่สนิท เสียงเหมือนคนหายใจเบาๆเล็ดลอดออกมา เธอถอยหลังแต่ขาแข็งทื่อ จังหวะหัวใจดังก้องในหู สายตาจับจ้องที่บานตู้ที่ค่อยๆขยับเองอย่างช้าๆ เสียงฝีเท้าหนักๆดังมาจากด้านหลัง เธอหันขวับไป พ่อผัวของเธอยืนอยู่ตรงบันไดสีหน้าเงียบงัน ดวงตาเขามืดดำเหมือนซ่อนบางสิ่งเอาไว้ มือข้างหนึ่งถือพวงกุญแจโบราณ อีกข้างถือเทียนที่สว่างวาบในความมืด เธอกำลังจะเอ่ยถาม แต่เสียงแปลกๆดังออกมาจากในตู้ เหมือนเสียงร้องครางของผู้หญิง พ่อผัวก้าวเข้ามาใกล้ เธอถอยจนหลังชนผนังไม้ แสงฟ้าแลบสว่างเข้ามาทำให้เธอเห็นเงาบางอย่างในตู้ชัดเจน ให้ผมเขียนต่อเลยไหมครับ ร่างเงาที่อยู่ในตู้สั่นไหว เหมือนพยายามดิ้นเพื่อออกมา เสียงโซ่เหล็กกระทบกันดังแกรกๆก้องไปทั่วห้อง เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ขนทั้งตัวลุกชัน หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก พ่อผัวเดินช้าๆเข้ามาใกล้ สายตาของเขาจับต้องไปที่ตู้ไม้ ริมฝีปากยกยิ้มเล็กน้อยแฝงด้วยความลึกลับ เธอไม่ควรลงมาที่นี่ เสียงทุ้มต่ำของเขาดังก้อง ทำเอาเลือดในกายของเธอเย็นเฉียบ มือที่ถือพวงกุญแจยกขึ้น เขาหยุดยืนตรงหน้าตู้ไม้ แสงเทียนสะท้อนเงาโค้งงอไปทั่วผนัง เธอพยายามจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เสียงในคอแห้งผาก ไม่มีคำพูดใดเล็ดลอดออกมา ทันใดนั้นบานตู้ถูกเปิดออก กลิ่นอับชื้นผสมกับกลิ่นเหล็กสนิมพุ่งกระแทกจมูก ทำให้เธอแทบอาเจียน ในตู้มืดมิดมีร่างหญิงสาวถูกพันธนาการ ผมยาวรุงรังปิดหน้า แขนและขาถูกมัดด้วยโซ่หนาหนัก เสียงร้องครางดังแผ่วเบา เธอมองใกล้ขึ้นและสิ่งที่เห็นทำให้แทบช็อก ใบหน้านั้นเหมือนเธอทุกกระเบียดนิ้ว หญิงสาวในตู้มีใบหน้าราวกับเงาสะท้อนในกระจก ทั้งโครงหน้าดวงตาและริมฝีปาก เหมือนถอดแบบมาจากเธอโดยสมบูรณ์ เธอหันขวับไปมองพ่อผัว แต่แววตาของเขากลับเต็มไปด้วยความพึงพอใจ รอยยิ้มเย็นชาบนใบหน้าทำให้เธอขนลุกซู่ นี่คือเจ้าสาวที่แท้จริง เสียงเขากระซิบแผ่วแต่ก้องสะท้อนในโสตประสาท และเธอเป็นเพียงสิ่งที่ถูกเรียกมาแทน หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ร่างกายสั่นสะท้าน ภาพตรงหน้าบิดเบี้ยวราวกับโลกกำลังถล่มลง เสียงฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำ แต่ในห้องเล็กๆใต้บันไดกลับเงียบงัน เหลือเพียงเสียงลมหายใจแผ่วของร่างที่ถูกกักขังและเสียงหัวเราะเบาๆของพ่อผัว แสงฟ้าแลบวาบขึ้นอีกครั้ง เธอมองเห็นบนผนังด้านหลังตู้ มีรอยจารึกเป็นอักษรแปลกประหลาดเต็มไปหมด ร่องรอยสีแดงคล้ำเหมือนเลือดแห้ง ถูกเขียนเป็นสัญลักษณ์ซ้ำๆ และตรงกลางคือชื่อของเธอที่ถูกขีดทับด้วยแรงกดรุนแรง มือของเธอสั่นเทา เหงื่อเย็นไหลทั่วแผ่นหลัง เสียงหัวใจดังหนักจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมานอกเกาะ เธอกำลังจะก้าวถอยหนี แต่พ่อผัวกลับก้าวเข้ามาขวาง แสงไฟจากเทียนสะท้อนในดวงตาของเขาเป็นประกายประหลาด อย่ากลัวไป เสียงของเขานุ่มทุ้มแต่แฝงความน่ากลัว ทุกอย่างเพิ่งจะเริ่มต้น ดวงตาของเธอเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกมาจากอก เสียงฝนข้างนอกยังคงโหมซัดแต่กลับไม่ดังเท่าเสียงหัวเราะเบาๆที่ค่อยๆหลุดออกมาจากริมฝีปากของพ่อผัว เขายกเทียนขึ้นสูง แสงสว่างส่องให้เห็นร่างหญิงในตู้ชัดเจน ผิวซีดขาวเหมือนปราศจากเลือด ร่องรอยช้ำรอบข้อมือและข้อเท้าแดงคล้ำ สายตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าจ้องกลับมา เธอหอบหายใจแรง ขาแข็งทื่อไม่อาจขยับ ทุกสิ่งรอบตัวหมุนวนราวกับโลกกำลังจะถล่มลง ทำไมหน้าตาเหมือนฉัน เสียงเธอแตกพร่าแทบไม่ออกมาเป็นคำพูด มือที่สั่นเทาพยายามยกขึ้นปิดปากตัวเอง พ่อผัวค่อยๆหันหน้ามามอง ริมฝีปากยกยิ้มที่แฝงความพิศวง เพราะเธอถูกเลือก คำพูดนั้นดังก้องในหัว เหมือนเสียงกลองดังซ้ำๆ จนสติของเธอแทบหลุด เขาก้าวเข้ามาใกล้ เงาร่างสูงใหญ่บดบังแสงไฟเกือบทั้งหมด กลิ่นควันเทียนและกลิ่นธูปอบอวนหนาแน่นจนแทบหายใจไม่ออก ผู้หญิงทุกคนในตระกูลนี้ไม่มีสิทธิ์เลือกทางเดินเอง เสียงทุ้มต่ำของเขาเจือด้วยความเด็ดขาด แต่ต้องรับบทบาทที่ถูกกำหนดไว้เพื่อสืบต่อสิ่งที่ซ่อนอยู่ เธอส่ายหน้าแรง ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว ขณะนั้นเองร่างหญิงในตู้ส่งเสียงครางดังขึ้น เสียงเหมือนขอความช่วยเหลือทุ้มต่ำและสั่นเครือ เธอเหลือบมองไปที่ตู้ หัวใจแทบหลุดออกมาจากอกเมื่อเห็นริมฝีปากของหญิงคนนั้นขยับ ออกเสียงคำที่ชัดเจนราวกับกระซิบเข้ามาในหู หนีไป ร่างกายของเธอสะดุ้ง สายตาเหลือบกลับไปมองพ่อผัว แต่เขายังคงยิ้มราวกับได้ยินทุกถ้อยคำเช่นกัน ทันใดนั้นเขายกพวงกุญแจขึ้น เสียงโลหะกระทบกันดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง เขาเกื้อมมือไปที่โซ่ซึ่งพันร่างหญิงในตู้เอาไว้ ถึงเวลาแล้ว น้ำเสียงของเขาแน่นิ่งราบเรียบแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เธอทั้งสองจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียว คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในหัวใจ ร่างเธอสั่นสะท้านเหมือนถูกสายฟ้าฟาด กลิ่นควันธูปกลิ่นอับในตู้และกลิ่นสนิมเหล็กผสมปนเปกัน จนบรรยากาศรอบตัวเหมือนกลายเป็นกับดักมืดมิด เธอหันไปทางบันได คิดจะวิ่งหนีขึ้นไป แต่เสียงประตูบ้านชั้นบนดังปังสนั่น เหมือนมีใครบางคนล็อกกลอนจากด้านนอก เสียงฝีเท้าเดินวนอยู่เหนือหัว ช้าๆหนักแน่น ราวกับไม่ต้องการให้เธอหลุดรอดไปไหน แสงฟ้าแลบอีกครั้ง ทำให้เธอเห็นชัดเจนว่าบนผนังรอบห้อง มีกรอบรูปเรียงรายเต็มไปหมด ทุกกรอบคือภาพหญิงสาวหน้าตาเหมือนเธอ แต่แต่งชุดต่างยุคสมัยกัน บางคนใส่ชุดไทยโบราณ บางคนใส่ชุดเจ้าสาวสีขาว และทุกภาพดวงตาถูกขีดด้วยหมึกดำจนเลอะเลือน ร่างกายเธอเริ่มไร้เรี่ยวแรง ลมหายใจติดขัด เสียงในหูดังอื้ออึงเหมือนโลกทั้งใบกำลังปิดตาย พ่อผัวหันกลับมามอง สายตาของเขามืดดำเหมือนเหวลึก ริมฝีปากขยับช้าๆ เธอคือคนต่อไป ร่างกายของเธอแข็งค้าง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บแปลบในอก ทุกถ้อยคำที่พ่อผัวเอ่ยออกมาสะท้อนก้องในหูราวกับเสียงคำสาป เธอส่ายหน้าแรง ดวงตาเอ่อคลอด้วยน้ำตา เสียงสั่นเครือแทบไม่เป็นคำพูด ไม่ฉันไม่ใช่คนต่อไป พ่อผัวก้าวเข้ามาอีก แสงเทียนสะบัดวูบ เงาของเขายาวเหยียดปกคลุมร่างเธอจนมิด สายตาคมกริบเต็มไปด้วยความดุดัน ทุกคนที่เข้ามาในบ้านนี้ไม่มีสิทธิปฏิเสธ น้ำเสียงเย็นเยียบเหมือนคมมีด ชะตาของเธอถูกผูกไว้ตั้งแต่วันที่แต่งเข้ามาแล้ว เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ขาสั่นเทาแต่ยังคงพยายามถอยหนี แผ่นหลังชนผนังไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยรอยขีดเขียนประหลาด ทันใดนั้นร่างหญิงในตู้ส่งเสียงร้องโหยหวน โซ่เหล็กกระแทกกับไม้ดังสนั่น ดวงตาที่เหมือนเธอทุกกระเบียดนิ้วจ้องตรงมาอย่างสิ้นหวัง ออกไปหนีไปก่อนที่สายเกินไป เสียงนั้นชัดเจนราวกับหลุดออกจากห้วงความฝันทำให้เธอสะดุ้งสุดตัว เธอตัดสินใจก้าวพุ่งไปที่บันได แต่ยังไม่ทันถึงขั้นแรก พ่อผัวเหวี่ยงแขนดักหน้า แสงเทียนสะท้อนในดวงตาของเขาเป็นประกายวาว ไม่มีทางหนีอีกแล้ว เสียงเขาแข็งกร้าว มือหนากระชากแขนเธออย่างแรง เธอสะบัดสุดแรงเกิด เสียงกรีดร้องดังสะท้อนก้องไปทั่วห้องใต้บันได แสงฟ้าแลบสว่างเข้ามาทันที เผยให้เห็นบนพื้นไม้มีวงกลมสลักไว้ด้วยสัญลักษณ์โบราณ ตรงกลางวงกลมคือเศษผมสีดำและเล็บที่ถูกตัดขาด วางเรียงไว้เป็นรูปแปลกตา ราวกับใช้ประกอบพิธีกรรมลี้ลับ เธอหอบหายใจแรง ขนทั้งตัวลุกชันจนเจ็บ เสียงหัวใจดังแข่งกับเสียงฟ้าร้อง พ่อผัวลากเธอไปที่กลางห้อง มืออีกข้างถือพวงกุญแจแกว่งไปมา สายตาคมกริบเต็มไปด้วยความหลงใหลและบ้าคลั่ง ทุก10 ปีต้องมีเจ้าสาวคนใหม่ น้ำเสียงทุ้มต่ำสั่นสะท้านราวกับเสียงปีศาจ เพื่อสืบต่อพันธสัญญาที่ผูกไว้กับตระกูลนี้ เธอส่ายหน้าร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงสั่นพร่าไม่ ฉันไม่ใช่ของคุณ เขากระชากเธอลงคุกเข่าในวงสัญลักษณ์ เทียนสีแดงรอบห้องลุกโชติช่วงขึ้นพร้อมกัน ควันหนาแน่นพุ่งขึ้นราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังโอบรัดเธอ เธอหอบหายใจติดขัด ภาพรอบตัวเริ่มสั่นไหวเหมือนอยู่ในฝันร้าย เสียงผู้หญิงหลายคนซ้อนทับกันดังมาจากผนัง ทุกเสียงร้องว่าช่วยด้วยออกไปอย่าเข้ามาอีก พ่อผัวยกมือขึ้นสูง ริมฝีปากขยับร่ายถ้อยคำประหลาด ดวงตาแดงวาวราวกับถูกบางสิ่งครอบงำ เธอพยายามดิ้นสุดแรง แต่ร่างกลับหนักอึ้งเหมือนถูกกดด้วยหินก้อนใหญ่ เหงื่อเย็นไหลอาบหน้า หัวใจเต้นแรงจนแทบขาดร่าง แล้วจู่ๆหญิงในตู้ก็แผดเสียงกรีดร้อง แรงจนโซ่เหล็กกระชากจนไม้แตก สายสิญจน์ที่พันร่างเธอไว้ค่อยๆขาดทีละเส้น พ่อผัวหันขวับไปมอง สีหน้าเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เจ้าไม่มีสิทธิ์ออกมา เสียงคำรามของเขาดังก้องเหมือนฟ้าฟาด ขณะที่ร่างหญิงในตู้ยังคงดิ้นรน ดวงตาที่เหมือนเธอแปะจ้องกลับมาอย่างแรงกล้า ราวกับกำลังส่งสัญญาณว่า ความจริงที่แท้จริงกำลังจะถูกเปิดเผยในทันที เสียงโซ่เหล็กที่ขาดสะบั้นดังสนั่น บานตู้ไม้โบราณสั่นสะเทือนราวกับมีแรงมหาศาลจากด้านใน แสงฟ้าแลบสาดส่องเข้ามาทำให้ทุกอย่างสว่างชั่วขณะ และภาพที่เธอเห็นตรงหน้าทำให้ขาของเธอแทบหมดแรงยืน หญิงสาวในตู้โผล่ตัวออกมา ผมยาวกระเซาะกระเซิงปิดใบหน้า แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นดวงตาคมโตที่เหมือนกระจกสะท้อนกลับมาทำให้เธอแทบขาดใจ มันคือใบหน้าของเธออีกคนหนึ่ง ราวกับมีร่างแฝดที่ถูกซ่อนเอาไว้ เสียงหัวเราะบ้าคลั่งของพ่อผัวดังลั่น สะท้อนก้องไปทั่วห้องมืด ในที่สุดเจ้าก็ออกมา เขาก้าวเข้าไปหาหญิงคนนั้น แต่ทันใดนั้นหญิงจากในตู้กรีดร้องสุดเสียง เสียงกรีดร้องนั้นไม่ได้เหมือนมนุษย์ มันดังแหลมสูงจนเส้นประสาทแทบแตกเป็นเสียง แสงเทียนรอบห้องสั่นไหวร่วงหล่นและดับลงทีละดวง เธอใช้โอกาสนั้นพยายามลุกขึ้น ขาแทบไร้เรี่ยวแรงแต่ความหวาดกลัวผลักให้เธอก้าว เธอพุ่งไปที่บันไดหวังจะหนีออกจากห้องใต้ดิน แต่เมื่อก้าวขึ้นถึงขั้นแรก เสียงกระซิบหลายสิบเสียงดังขึ้นรอบตัว เสียงเหมือนหญิงสาวหลายคนซ้อนทับกัน อย่าหนี เจ้าต้องอยู่ต่อ เจ้าคือส่วนหนึ่งของเรา เธอหันขวับกลับไปมอง บนผนังรอบห้องปรากฏเป็นภาพเงาผู้หญิงนับสิบ ทุกเงามีหน้าตาเหมือนเธอทั้งหมด แต่แต่ละเงากำลังร้องไห้เลือดไหลจากดวงตาแทนหยดน้ำตา หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เสียงสะอื้นของเงาเหล่านั้นดังก้องไปทั่ว จนเธอแทบจะขาดสติ พ่อผัวหันมามองด้วยสายตาเกรี้ยวกราด มือข้างหนึ่งคว้าคอเธออย่างแรง แรงบีบเหมือนคีมเหล็กบีบรัดจนหายใจไม่ออก เจ้าหนีไม่ได้ เสียงเขาทุ้มต่ำราวกับปีศาจ เจ้าเกิดมาเพื่อสืบทอดพันธนี้ เธอดิ้นรนสุดชีวิต เล็บจิกแขนเขาจนเลือดซึม น้ำตาไหลอาบแก้มผสมกับเหงื่อเย็น ทันใดนั้นหญิงในตู้ที่เพิ่งหลุดออกมา ก้าวเข้ามาใกล้ สายตาที่เหมือนเธอทุกอย่างจ้องตรงไปที่พ่อผัว ริมฝีปากขยับพูดด้วยเสียงเย็นเยียบ สัญญาที่เจ้าผูกไว้ วันนี้จะจบสิ้น ทันใดนั้นลมแรงพัดวูบเข้ามาในห้อง เทียนที่เหลือทั้งหมดดับลง ทิ้งเพียงความมืดมิดและเสียงฝนโหมกระหน่ำด้านนอก พ่อผัวกรีดร้องเสียงดังลั่น เหมือนถูกบางสิ่งฉีกกระชากจากภายใน มือที่บีบคอเธอค่อยๆคลายออก ร่างสูงใหญ่เริ่มสั่นสะท้าน เส้นเลือดบนใบหน้าปูดโปนจนแทบแตก เธอทรุดฮวบลงกับพื้น หอบหายใจราวกับจะขาดใจ ดวงตาพร่ามัวมองเห็นเงาหญิงจากตู้ก้าวเข้ามาใกล้พ่อผัว เงานั้นทาบทับร่างเขา ก่อนที่ทุกอย่างจะสั่นสะเทือนเหมือนพื้นดินกำลังแตกออก เสียงกรีดร้องโหยหวนดังยาวนาน แล้วก็เงียบลงอย่างกระทันหัน ในห้องใต้ดินกลับสู่ความสงัด มีเพียงเสียงฝนตกเป็นจังหวะ เธอหอบหายใจแรงน้ำตาไหลพราก ร่างสั่นเทาไม่อาจลุกขึ้นยืน เมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง หญิงสาวที่หลุดออกมาจากตู้หายไป พ่อผัวก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว เหลือเพียงตู้ไม้โบราณที่ปิดสนิทราวกับไม่เคยถูกเปิดมาก่อน บนพื้นตรงกลางห้อง มีเพียงร่องรอยเลือดสีคล้ำและสัญลักษณ์โบราณที่ยังคงเรืองแสงจางๆ เธอขยับก้าวถอยหลัง หัวใจยังเต้นแรงราวกับจะระเบิด ความจริงที่เกิดขึ้นยังคงไม่อาจเข้าใจ แต่ในเงามืดใต้มุมห้อง เธอกลับได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาอีกครั้ง เสียงที่เหมือนกับผู้หญิงนับสิบ เจ้ายังไม่พ้นพันธนี้ยังไม่จบ ร่างกายของเธอยังสั่นไม่หยุด หัวใจเต้นแรงราวกับจะฉีกออกเป็นเสียง เสียงกระซิบแผ่วเบายังคงก้องอยู่ในหัว แม้ห้องใต้ดินจะกลับสู่ความเงียบงัน เธอรวบรวมแรงทั้งหมด ก้าวขึ้นบันไดทีละขั้น ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ไม้ที่เหยียบส่งเสียงเอียดอาดเหมือนกำลังห้ามไม่ให้เธอออกไป เมื่อถึงบานประตูเธอผลักแรงสุดตัว ประตูไม้เก่ากลับเปิดออกง่ายดาย ราวกับไม่เคยถูกล็อกจากภายนอกอย่างที่เธอคิด อากาศเย็นชื้นพุ่งกระแทกหน้า กลิ่นฝนสดใหม่ผสมกับกลิ่นดินโคลน มันต่างจากกลิ่นธูปและควันเทียนอับๆใต้บันไดอย่างสิ้นเชิง เธอทรุดตัวลงบนพื้นโถงบ้าน หอบหายใจอย่างหนักน้ำตาไหลไม่หยุด ร่างกายเต็มไปด้วยเหงื่อและฝุ่นจากห้องลับ สายตาเหลือบไปเห็นนาฬิกาโบราณที่แขวนอยู่บนผนัง เข็มชี้บอกเวลาเกือบตี 3 เข็มยาวและเข็มสั้นสั่นสะท้านเหมือนกำลังจะหยุดเดิน เธอพยายามรวบรวมสติ คิดจะวิ่งออกไปนอกบ้านทันที แต่เสียงแปลกๆดังขึ้นจากชั้นสอง เสียงฝีเท้าช้าๆหนักแน่น ก้องไปทั่วบ้านราวกับใครบางคนกำลังเดินวน เธอกัดริมฝีปากแน่น น้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง ใจหนึ่งอยากวิ่งออกไปนอกบ้าน แต่อีกใจก็กลัวว่าหากหันหลังหนีบางสิ่งจะตามมาทันที เสียงประตูห้องนอนบนชั้นสองเปิดออก บานพับส่งเสียงแหลมยาว แสงไฟสลัวลอดออกมาเป็นเส้นตรง เธอเงยหน้ามองอย่างหวาดระแวง เงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นตรงปลายบันได สูงใหญ่และนิ่งงัน เธอแทบหยุดหายใจเมื่อเงานั้นค่อยๆก้าวลงมา ทีละก้าวทีละก้าว ใคร ใครอยู่ตรงนั้น เสียงของเธอสั่นเครือออกมาโดยไม่ตั้งใจ แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงฝีเท้าที่หนักขึ้นเรื่อยๆ เธอถอยหลังชิดผนัง มือสั่นเทาคว้าเอาเทียนที่ดับไปแล้วมาถือไว้แน่น ราวกับมันจะปกป้องเธอได้ เมื่อเงานั้นก้าวลงมาถึงกลางบันได แสงฟ้าแลบวาบเข้ามาทางหน้าต่าง เผยให้เห็นใบหน้าชั่วพริบตา มันคือใบหน้าของพ่อผัว ทั้งที่เขาควรจะหายไปในห้องใต้ดิน ทั้งที่ร่างของเขาควรถูกกลืนหายไปพร้อมกับเสียงกรีดร้อง ดวงตาของเขาว่างเปล่า ปากยกยิ้มแข็งค้าง ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือดสีคล้ำใต้ผิวหนัง เธอแทบกรีดร้องออกมา แต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด พ่อผัวก้าวลงมาถึงพื้นชั้นล่าง เสียงฝีเท้าเงียบกริบ เขาหยุดยืนเพียงไม่กี่ก้าวจากเธอ จ้องด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า เธอก้าวถอยหลัง แต่สายตากลับเหลือบไปเห็นที่หน้าต่าง ฝนยังคงตกหนัก ทว่าท่ามกลางฟ้าแลบเธอเห็นเงาผู้หญิงหลายร่างยืนเรียงรายอยู่ข้างนอก ร่างเหล่านั้นมีหน้าตาเหมือนเธอทุกคน ผมยาวปรกหน้าร่างกายซีดขาว ทุกคนจ้องเข้ามาในบ้านด้วยดวงตาแดงก่ำ เธอหายใจติดขัด ภาพเหล่านั้นทำให้ขาแทบหมดแรง หัวใจเธอเต็มไปด้วยคำถาม นี่คือความจริงหรือฝันร้าย หรือว่าเธอไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงตั้งแต่แรก เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพียงในหัว แต่ดังก้องไปทั่วบ้าน เจ้าหนีไม่พ้น เจ้าคือหนึ่งในเรา ทันใดนั้นพ่อผัวก้าวเข้ามาใกล้ มือเย็นเฉียบของเขาเอื้อมมาคว้าแขนเธอ แรงบีบรัดแน่นเหมือนโซ่เหล็ก เธอกรีดร้องสุดเสียง สะบัดตัวออกและพุ่งไปที่ประตูบ้าน มือคว้าลูกบิดบิดแรงสุดกำลัง ประตูเปิดออกทันที ลมแรงพัดวูบเข้ามาพร้อมละอองฝน เธอวิ่งออกไปโดยไม่หันกลับมามอง แต่ในชั่วขณะนั้นเอง เสียงหัวเราะบ้าคลั่งของพ่อผัวก็ดังก้องตามหลัง ผสมกับเสียงกระซิบของหญิงสาวนับสิบที่ไล่ตามมา จนเธอรู้สึกว่าความมืดทั้งหลังบ้านกำลังวิ่งตามติดมาหาเธออย่างไม่ปล่อยวาง ฝนยังคงกระหน่ำไม่หยุด ละอองน้ำปะทะใบหน้าและเสื้อผ้าจนชุ่มโชก เธอวิ่งฝ่าความมืดในลานบ้านกว้าง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยโคลนและน้ำที่เอ่อขัง เสียงหัวใจเต้นรัวไม่ต่างจากกลองศึก ลมหายใจหอบสั้นแทบขาดเป็นช่วงๆ แต่ขาก็ยังพาเธอวิ่งออกไปข้างหน้าอย่างไม่หยุด ทันทีที่วิ่งถึงรั้วบ้าน เธอกระชากบานประตูไม้เก่าๆที่สูงเกือบ2 เมตร แต่สิ่งที่พบคือมันปิดแน่น เหมือนถูกโซ่ขนาดใหญ่พันรอบจากด้านนอก เธอสะบัดแรงสุดตัว ใช้มือทุบใช้ไหล่กระแทก เสียงไม้เก่าๆสั่นสะเทือน แต่บานประตูกลับไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงหัวเราะดังแว่วตามหลังมา ผสมกับเสียงฝีเท้าหนักๆที่ค่อยๆใกล้เข้ามา เธอหันกลับไปมอง ในความมืดหลังม่านฝน เงาสูงใหญ่ของพ่อผัวค่อยๆเดินออกมาจากประตูบ้าน แสงฟ้าแลบฉายให้เห็นดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากยกยิ้มแข็งค้างไม่ต่างจากศพ ทุกก้าวที่เขาเดินมา ดินโคลนแทบสั่นสะเทือนราวกับพื้นโลกกำลังสั่นไหว เธอกรีดร้องสุดเสียง เสียงนั้นถูกฝนกลบจนแผ่วเบา แต่ทันใดนั้นเอง เสียงหนึ่งดังขึ้นจากความมืดหลังรั้ว อย่ากลัว เจ้าต้องหันกลับไปเผชิญหน้ามัน เธอชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง เพราะเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของใครอื่น มันคือเสียงของเธอเอง เหมือนอีกคนหนึ่งที่ซ้อนอยู่ในเงามืด สายฟ้าฟาดสว่างอีกครั้ง และนอกกำแพงรั้ว เธอเห็นร่างผู้หญิงยืนเรียงรายเป็นแถว ทุกคนมีใบหน้าเหมือนเธอไม่ผิดเพี้ยน ดวงตาแดงก่ำและริมฝีปากขยับพร้อมกัน เจ้าหนีไม่พ้นเจ้าคือหนึ่งในเรา เธอทรุดฮวบลงกับพื้นโคลน น้ำตาไหลปนกับฝนจนไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร เสียงหัวใจดังก้องจนหูอื้อ สติแทบหลุดออกจากร่าง พ่อผัวก้าวเข้ามาใกล้เรื่อยๆ เงาของเขาซ้อนทับกับเงาของหญิงสาวนับสิบที่ยืนอยู่นอกรั้ว บรรยากาศรอบตัวหนาหนักจนหายใจไม่ออก ทันใดนั้นหญิงจากตู้ไม้ก็ปรากฏขึ้นตรงกลางลานบ้าน ร่างซีดขาวเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง แต่สายตาที่จ้องมองเต็มไปด้วยแรงอาฆาต เธอชี้ตรงไปที่พ่อผัว และเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกรีดร้องนั้นสั่นสะเทือนทุกสรรพสิ่ง บ้านทั้งหลังสั่นไหวเหมือนจะพังครืน รั้วไม้ที่ปิดตายสั่นสะเทือนตามแรงสะท้อน จนโซ่เหล็กค่อยๆคลายออก เธอเห็นโอกาส รีบลุกขึ้นวิ่งสุดแรงไปที่รั้ว มือคว้าโซ่ที่ยังคงพันหลวมๆและกระชากออก บานประตูไม้เปิดออกทันทีพร้อมเสียงดังสนั่น ลมแรงและฝนสาดเข้ามาเต็มแรง เบื้องหน้านอกบ้านเป็นทางดินทอดยาวไปสู่หมู่บ้านไกลๆ แต่เธอไม่กล้าหันหลังกลับไปมอง ทว่าก้าวแรกที่วิ่งออกมา เสียงกระซิบก็ตามทันอีกครั้ง คราวนี้ดังก้องชัดเจน แม้เจ้าจะหนีไปได้แต่เช้าเมื่อใดเจ้าจะรู้ พันธนี้ยังคงตามเจ้าไปทุกที่ หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น แต่ก็ยังคงวิ่งออกไปในความมืด เสียงฝนเสียงฟ้าเสียงหัวเราะและเสียงกระซิบประสานกันจนแทบทำให้เสียสติ รุ่งเช้าเธอสะดุ้งตื่นบนถนนลูกรังนอกหมู่บ้าน เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งเปื้อนโคลนเต็มตัว ร่างกายหนาวสั่นและอ่อนล้าเหมือนถูกขังอยู่นานนับปี ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งรีบวิ่งเข้ามาดู สายตาพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจ เจออีกแล้วหญิงชราคนหนึ่งพึมพำเสียงเบา เจ้าสาวคนใหม่ เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา เธอเงยหน้าขึ้น หัวใจเต้นแรง คำพูดนั้นแทงลึกเข้ามาในหัวใจ และยิ่งสับสนเมื่อเห็นว่าในมือของเธอกำแน่นอยู่กับสิ่งหนึ่ง มันคือพวงกุญแจโบราณของพ่อผัว รุ่งเช้าที่หมู่บ้านเงียบสงัด หมอกขาวลอยปกคลุมทั่วบริเวณ เสียงนกก้องกังวานแต่สำหรับเธอทุกเสียงกลับเหมือนกรีดลึกในหัวใจ เธอนั่งนิ่งอยู่ริมถนนลูกรัง ในมือยังคงกำพวงกุญแจโบราณแน่น ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยคำถาม ว่าทั้งหมดที่ผ่านมาเป็นฝันร้าย หรือคือความจริงที่ไม่อาจหลีกหนี ชาวบ้านมองเธอด้วยสายตาหวาดกลัวมากกว่าสงสาร ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ บางคนพึมพำเป็นเสียงเบา อีกคนแล้วเจ้าสาวคนใหม่นี้ออกมาได้ เธอหันมองไปยังปลายถนน ในหมอกขาวเธอเหมือนเห็นเงาร่างหญิงสาวนับสิบยืนเรียงราย ทุกคนมีใบหน้าเหมือนเธอ แต่ดวงตาเศร้าหมองและริมฝีปากปิดสนิท ราวกับกำลังรอคอยบางสิ่ง เธอกัดริมฝีปากน้ำตาไหลช้าๆ ก่อนจะลุกขึ้นยืน พวงกุญแจในมือเย็นเฉียบเหมือนกำลังสั่นเอง เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าหนีได้เพียงกาย แต่พันธะอยู่กับเจ้าไปจนสิ้นลมหายใจ เธอหลับตาลงช้าๆ หอบหายใจลึกรวบรวมเรี่ยวแรง เมื่อเปิดตาอีกครั้งแววตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นคำสาปหรือพันธะลึกลับใด เธอจะไม่ยอมปล่อยให้มันพรากชีวิตของเธอไปอีก และจะหาทางทำให้วงจรนี้สิ้นสุดลง แสงอาทิตย์แรกของวันส่องทะลุหมอก เธอก้าวเดินออกจากหมู่บ้าน โดยมีพวงกุญแจโบราณกำแน่นอยู่ในมือ พร้อมสาบานในใจว่านี่จะไม่ใช่เพียงการหนี แต่มันจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเธอ เรื่องราวของลูกสะใภ้ที่แต่งกับพ่อผัว จบลงด้วยความเงียบงันของหมู่บ้าน แต่พันธะต้องสาปยังคงรอคำตอบ ว่าจะถูกปลดปล่อยหรือจะดำเนินต่อไปชั่วกาลนาน จบ